สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม granado espada นะครับ ช่วงรีวิวตัวละครก็มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ skill ยังไม่เต็มแต่ว่ามี skill ครบแล้วนะครับ ก็เลยจะมารีวิวกันให้ดูนะครับผม ต้องบอกให้ดูกันให้ดูกันนะครับ นั่นก็คือน้องไดซี่นะครับ น้องตัวนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กด เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เนื่องจากน้องไดซี่นะครับ เป็นตัวละครที่กดได้มันจะมีอาวุธกับเสื้อผ้าที่เป็น เช่านะครับ ติดมาด้วยเนาะแต่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอุปกรณ์ของ ทาง Chinese Crystal นะครับ มันเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าเราใช้ของฟรีเนี่ย มันจะยิงแรงแค่ไหนเนาะ ที่ผมมีนะครับก็จะเป็น ไหน นี่นะครับ ยิง demon 37% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ demon นะครับ demon แล้วก็ เอ้า ปิดไปก่อน ลืมดูนะครับ AR 62 นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ AR 63 เนาะ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ ว่าผมรีวิวตัวละครนะ ผมจะเอามากกว่าพลังโจมตีที่มีอยู่ 1 นะครับผม 63 นะครับ แล้วก็ Defense ผมจะใช้แค่ 100 เนาะ หรือเปล่า น่าจะ 100 แหละ โอเคครับ ตามนี้เนาะ เว้ยอะหลบไปก่อนเนาะ มาดูกันนะครับ ยิงธรรมดาก่อน ถ้าไม่ติดคีนะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ 7-8 พันนะครับ โอเค เดี๋ยวมา skill นะครับ skill แรกจะเป็น skill นี้เนาะ ลองดูครับ 60,000 เอ้ยไม่ใช่ 36,000 นะครับ ไปโต๊ดให้อีก โอเค อันที่สองครับ อันนี้ 50,000 นะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ 280,000 นะครับ ต่อมาอันนี้ครับ เฮ้ยทำไมมัน skill รองสุดท้ายมัน เบากว่านี้ ต่อไป skill สุดท้ายนะครับ มันต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยไอ้ skill เนี้ย ผมก็ลืมไปมันน่าใช้ไกลๆหน่อย แสนกว่าเองนะครับ น้อยนะ แต่อันเนี้ยผมยังไม่ได้อัพเลยนะ ดูนะครับ ยังเป็นเลเวล1ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้อัพตัวไหนเลยเนาะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะอัพ เพราะว่ามันแรงนะครับ โอเค อันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ทีนี้เรามาลองดูใช้ buff ของน้องนะครับ โอ้โห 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 ดีดมาก 30,000นะครับ ถ้าคีม่วงนะครับ คีม่วง 20,000เนาะ คีเหลือง 10,000นะครับ ยังไม่มีธรรมดาเลยเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ มาใช้ skill ใหม่เนาะ skill แรกครับ 46,000 skill 2ครับ อันนี้ต้องไกลๆหน่อยไหม มันจะแรงกว่าปะ ลองดูนะครับ 56,000 อันนี้เพิ่งอัพไป10เมื่อกี้นะครับ มาดูกัน 670,000นะครับ งานนี้ 270,000เนาะ แล้วยิงแล้วมันถอยหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มาดูกันนะครับ 101,000 เบาจุงเบย โจมตีกี่ตัว ทุกตัวที่อยู่ในเขตเลยเหรอ พูดถ้างั้นก็น่าสนใจนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะน้องไดซี่ เอากดผิดเลย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะรีวิวก็คือตัวนี้นะครับ ทีละตัวแล้วกันเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ